เดี๋ยว จะรีบไปไหนดูรีบนะเนี่ย
กลับบ้านไง
เดี๋ยวไม่ต้องกราบอยู่นี่แหละเฮีย เดี๋ยวเฮียดูนะผมจะโชว์อะไรให้เฮียดู ยังไงพอดีเลยนี่ดูนะ ใส่นี่ ฮึบ <clears throat> ตุ๊กตั๋ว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 หนัวจะต่อยตูดเขาแต่โดนเข้าตูดตัว เพียง เฮ้ยกลับมานี่จะไปไหนอยู่เฉยๆเฮียดูนะ <laughs> นี่ไง
อุ้ย
เฮียเข้าใจที่ผมสื่อหรือยัง
อ๋อที่แท้แล้ว คุณคือ นักมายากลใช่ไหม
เฮียดูอีกทีนะ อยู่นี่นะ
อ่า
ตะกะตัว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 นัวจะตุยตูดเขาโดนเข้าตูดตัวเพียง
เฮ้ยนี่เสกมาที่ผมได้ด้วยเหรอ ไหนอะไม่เห็นมีอะไรเลย
ฮ่า
ไม่มีนะ
ใช่ไหมล่ะที่เฮียไม่มีแต่น้องคนนี้มี น้องคนนี้คือ
อ๋อรู้ละเข้าใจละ ที่แท้แล้วน้องเขาคือ
น้องเขาคือ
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 ผู้ช่วยนักแสดงมายากลของคุณ อ้าว ไม่ถูกเหรอ ผิดตรงไหนวะ
กูช่วยแหละแต่กูไม่ช่วยมึงแล้วนะไปไปด้วยกัน
อ๋อวันนี้ขายส้มเพื่อเป็นรายได้เสริมให้กับลูก อุ้ย
เนี่ยส้มนี่ขายยังไงอะโลอะไร
อ๋อโลละห้าสิบบาทครับเนี่ยสดๆจากต้นเลยนะเพิ่งไปเก็บมาเมื่อกี้นี่เอง
หวานไหมล่ะเฮีย
โอ้ยหวานสิส้มผมนี่นะหวานทุกลูกนะถ้าพวกคุณไม่เชื่อ ทำอะไร อ๋อถ้าพวกคุณไม่เชื่อเนี่ยสามารถเอาไปชิมก่อนได้นะครับนะหรือจะดมก่อนก็ได้แล้วแต่
ดมก่อนแล้วค่อยชิม
ใช่ใช่ กินส้มกินส้มแม่ถ้าไม่ติดที่ลูกค้าแล้วก็ไปแล้วนะ นี่แฟนคุณเหรอ
ผู้ชายดูหนวดดิ อืมเฮ้ยเฮีย แบบนี้เหรอขายห้าสิบบาทเนี่ย
นั่นดิทำไมถึงกล้าตั้งราคาเนี่ยเฮีย
เฮ้ย มันก็ราคาพอๆกับร้านอื่นแล้วนะร้านอื่นก็ราคานี้แหละเอ่อ ถ้าพวกคุณคิดว่าแพงอ่ะงั้นเอางี้ดีกว่าผมลดให้คุณสิบบาทอ่าเป็นสี่สิบบาทนะโอเคไหม
โอ้สี่สิบเลยเหรอเฮียขายราคาเนี่ยเคยสำรวจร้านแถวๆนี้ดูหรือเปล่าว่าขายราคานี้หรือเปล่าฮะ
เออนั่นดิถามจริงเหรอตั้งแต่ขายส้มมาเคยชิมเองบ้างไหม
อ้าวผมขายส้มผมก็ต้องเคยชิมอยู่แล้วสิครับเออแต่ถ้าพวกคุณคิดว่ายังแพงอยู่อ่ะงั้น ยี่สิบบาทแล้วกันนะยี่สิบบาทไม่ต้องต่อเยอะนะ
ก็ยังขายยี่สิบอยู่ดีอ่ะ
อืม
เฮียพูดแบบเนี้ยเคยชิมดูยังเอาชิมดู
อ๋อได้ครับ
นี่
ชิม
หวานเจี๊ยบไหม
อร่อยใช่ไหมล่ะ
หวานสิ
เฮ้ยแต่เมื่อกี้เฮียบอกว่าขายเท่าไหร่นะ ยี่สิบ งั้นเดี๋ยวเอาวันนี้นะเฮียนะอันนี้ยี่สิบอะไรเดี๋ยวแถมให้อีกยี่สิบ
เฮ้ย เดี๋ยว โอ้ยเมื่อกี้ก็ขาดทุนไปแล้วไม่เป็นไรชีวิตเราไม่ตายก็ต้องเริ่ม
เฮียส้มขายไงเนี่ย
นี่น่าคุ้นๆนะเนี่ย เออแต่ไม่มีหนวดเนาะ
ไม่มี
อ่าโลละห้าสิบบาทครับเนี่ยเพิ่งเอามาสดๆเลยนะเมื่อกี้โดนขโมยไปมีผู้ชายสองคนขโมยไปแย่มาก
เย่เย่เออหนูเอาโลนึงโลนึง
เอาโลนึงใช่ไหมครับ
ใช่
เดี๋ยวเฮียใส่ถุงให้นะ
จ้ะ
มาจากไหนครับเนี่ยน้องเนี่ยไม่เคยเห็นหน้าเลย
ลาลีครับพี่ ทำอะไรเฮีย
ช่างช่างสมัยนี้มันอัปเดตแล้วอ่านี่ครับหนึ่งโล
โอ้ยเฮียซ้อนให้อีกสักถุงนึงสิเดี๋ยวมันจะขาดนะเนี่ย
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกถุงร้านเฮียเนี่ยเหนียวอึดทนนานแข็งแกร่งนะ
อ่ะแล้วถ้าระหว่างหนูเดินทางกลับบ้านเนี่ยมันจะขาดไหม
ไม่ขาดสิเหนียวหนึกอึดทนไม่ขาดแน่นอน
โอ้แล้วถ้าหนูแบบรีบกลับบ้านจะไปเข้าห้องน้ำอ่ะมันจะขาดไหมเฮีย
ไม่ขาดสบายใจได้เลยไม่ขาดนะวางใจวางใจนะ
อ๋องั้นลองดูได้ปะ
อ่าได้ได้
ไปแล้วนะ
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน เฮ้ยนี่มึงยังไม่จ่ายตังค์กูดีกว่าแม่ยิงให้กูกูกูเคิร์นเลยทีนี้เฮ้ยแป๊บนึงลงด้วยเฮ้ย